วันนี้พวกเรา Sweat Tearz จะกลับมากับการแข่งขันวาดรูปหลังกัน บอกเลยว่าฮาแน่นอน ปั่นกันยับยับเลย ไปดูกันเลยวู้ฮู้อันยองหมังสีโซนะครับผมวันนี้นะ เรากลับมาเล่นเกมอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เกมในวันนี้เราจะต้องอะไรยังไงบ้างวะมึง แล้วอยู่ดีเราก็มาโดนนั่งมาลากอะไรนั่ง สุ่มสี่สุ่มห้าอะไรกันตรงนี้ก็ไม่รู้
เขาบอกว่าเกมเกมเนี้ย จะให้จัดเวทีไว้ ว้าวกับพี่จะต่อยกัน
จริงปะเอาเลยปะเอาเลยปะ
สายนักเลงนะกูเดินมาเยอะแล้ว
จะแบบ
วันนี้เราจะทำอะไรกันครับ
อ่ะ นั่นน่ะดิวันนี้คอนเทนต์เรามาทำอะไรกันวะ
ให้คนคิดอธิบายดีกว่าว่าวันนี้เกมเล่นไง
อ่ะอธิบายมาหน่อยว่าเกมนี้มันต้องเล่นอะไรยังไง
มันจะเป็นแบบเหมือนนั่งนั่งนั่งหันหลังกันอะแล้วคราวนี้จะมีกระดาษให้ คนละหนึ่งแผ่นต่อรอบ โดยการที่สมมุติคนแรกดูโจทย์ใช่ไหมแล้วคราวนี้ก็วาด คนที่สองกับคนที่สามมันมันมันต้องวาดแบบวาดไปพร้อมกันเลยอะสมมติบอมวาดวงกลมพี่ก็ต้องเริ่มวงกลมไปด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยจะมีทีมจะมีเวลาให้ทีมละแค่สิบวิ
โอเค
ต้องตอบให้ได้ สมมุติจบข้อหนึ่งต้องสลับกัน สมมุติอันเนี้ยตังเป็นคนคนสุดท้ายตังต้อง
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
ตังตังก็ต้องย้ายมาเป็นคนแรก พี่นัทก็ขยับขึ้น
อ่าโอเค
ไปเรื่อย
สลับวนกันวนตำแหน่ง
ใช่ทีมหนึ่งจะมีห้าห้าข้อ
โอเค
ห้าลูก
ใช่
โอเค
ทีมนึงจะมีห้าลูกแบ่งสองทีม
ใช่
อ่าแล้วคนชนะได้อะไรครับ
ไม่ได้อะไรเลย
แล้วคนแพ้อะ
ก็ไม่ได้เหมือนกัน
โอเค
พร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มเลย
ไป
กันเลย
เกมที่หนึ่งเริ่มได้มา
รู้สึกว่ารู้สึกว่าพี่ว่าอะไรนะ
ลูกเกียอะไรวะ
กูเส้นอาร์เส้นสองเส้นที่สอง เส้นที่สาม
หมดเวลาค่ะ
ข้อแรกอนาคตกูก็มืดแล้ว
พี่นัทจับความรู้สึกอะไรได้บ้าง
จับอะไรจับเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
แล้วนะขอขอถามคำเดียวเลย
เออ
ว่าสติเลย
ครับมาดู
เป็นสิ่งวิธี
คนที่ต้องตอบกันบ้างดีกว่า
มันเป็นสัตว์มันเป็นสัตว์อยู่ในโหมดสัตว์
ว่าต่อเลย
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
พ่อนะใจอยู่
ลูกเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้มันต้องเป็นสิ่งที่ไม่
เหี้ยอะไรเนี่ย ให้โจทย์อะไรกูมาเนี่ย
นี่คุยกับใครเนี่ย
เอา
เอาพี่ตอบไปเลยเลยจะเริ่มข้อใหม่
ตอบเลยเนี่ย
แล้วมึงดูนะ
เดี๋ยวพี่เจรู้มันยาก
ได้แค่เนี้ยไอ้เหี้ยแล้วกูจะได้
เร็ว
มือต้องลงหนัก
หมา
ๆคำตอบที่ถูกก็คือ
กระต่าย โชว์บอม
เออ
นี่
อันอันนี้คือต้นฉบับ
และดูภาพที่ที่ได้ออกมาครับ ภาพแรกนะครับ
ภาพแรกคนแรก
รอบแรกมันมอง
ไอ้สองนี่งานเร็วนิดหนึ่ง
เริ่มออกเป็นหมู
เขาเขาเขาบีบแล้วต้องออกเลย
แล้วมึงดูกู รูปที่สองมา
ลงหนักเลยพี่
โหยเฮียไปนะไปนะ
เออมันไม่ยากมันไม่ยากจินตนาการพี่เลย
เอ้ย ไม่ทันใจเย็นๆ ลงหนักๆลงหนักๆหนักๆหนักๆหนัก
หมดเวลาค่ะ
อืมใจเย็น
ไม่ภาพภาพพี่ไอ้บอมอ่ะ เหมือนสุด
ไหน
พี่ไอ้บอมอ่ะเอาเอาจากพี่นัทก่อนไม่ไม่ก่อนไอ้ตังต้องตอบกันอ่ะ
ไอ้ตาตอบอะไร มึงได้ตัวอะไรไปตัวละ ว่าอะไรอ่ะว่าอะไรเนี่ย
ไม่ได้จ้ะมึงคิดว่ากูจะตอบอะไร
ทำไมมึงเข้าใจยากจังวะ
มึงได้รูปยี่อะไรเป็นที่
ตอบปลาแบบปลาง่าย
ตอบอะไร
มึงคิดว่าอะไร
ว่าหนู ใช่ไหมมีหูกลม
ใช่
พี่นัทจะ
หมี
เนี่ยบอกแล้วเนี่ยเราอินเสิร์ตรูปแรก
โชว์โชว์รูปกันหน่อย
อันนี้คือคนแรกที่วาด แล้วเดี๋ยวค่อยดูคนที่สองแม่งจินตนาการล้ำ
ไม่ได้จัดไปแล้วอ่ะไอ้
สาม
ไม่ประเด็นคือไม่ได้เวลา
เกมที่สองทีมที่หนึ่งก็ยังมีศูนย์คะแนน
ไปเกมที่สาม
แรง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 
โอเค
ห้าวิสุดท้ายค่ะ
อะไรอ่ะ
เอ๊
หมดเวลา
รู้แล้วสารมันเปลี่ยนที่ใคร รู้ละ รู้สาเหตุละ
ไม่รู้
อ่าตอบเลย แมว
แล้วหนวดเยอะจังวะ
เราไปดูดีกว่าครับว่าสารมันเปลี่ยนที่ใคร
อ่ะมันคือไก่ดูคนแรกอันนี้คนแรก
ที่สองไป
อีเดชพระนคร
วะ
What the shit
มันคือ
รอบที่สามก็ยังไม่มีคะแนนครับ
จะไม่คิดให้พี่แก้ตัวบ้างเลย
รอบที่สี่ไป
นี่นะ ด้านบน
โหเหี้ยตัวอะไรวะนะ
ไอ้เหี้ยทำไมเส้นมึงเยอะจังเลยวะ
ห้าวิสุดท้ายค่ะ
ฮะ
ได้ปะ
หมดเวลา
คุยเอ้ยไม่มีหนวดเหมือนกันหมดเลย
อะไรอ่ะ
ครับหมดเวลา
ว่าเส้นอะไรไม่ผมก็ไม่รู้อ่ะ
กูสกิน
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เย้ย
พี่ตอบพี่ตอบ
ไอ้เหี้ยเราเส้นเยอะด้วย ตัวเหี้ยอะไรดีวะเส้นเยอะ
มันก็เยอะทุกตัวพี่
ๆฉลาม
ไม่ใช่พี่
อะไรวะตัวอะไร
ลิงนี่ไง
มึงเอาไปว่า
อ่ะปากเป็ดเหรอ นี่คืออะไรอ่ะ ตื่นปากเป็ด
เดี๋ยวนะเราดูมันวาดนะเราดูสิ่งที่มันส่งต่อมา
เหมือนกันเลยจะเหมือนเลยนะเหมือนนะพี่เทส
รูปที่เท่าไหร่แล้วตอนนี้
รอบสุดท้าย
โอเค
จะได้สักคะแนนไหมทีมนี้
มันจะรู้ว่ามันยาก
ไม่ยากไม่ยากลูกง่ายๆเริ่มเลย
ช้าช้า
อ่าโอเคช้าๆนะช้าๆนะ อ่าโอเค
เริ่มแล้วบอก
เอาเลย
อ่า
อ่าโอเคนะโอเคนะ
เฮ้ย
ห้าวิสุดท้ายค่ะ
สอง
หมดเวลาค่ะ
ตามพี่นอนพี่นัทเลย
เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
เหี้ยบอกอะไรของมึงเนี่ย
ผมติดตามพี่เลย
ดูที่มึงใกล้เคียงกูป่ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่มึงตอบก่อนเดี๋ยวมึงดู
สิ่งมีชีวิตเพื่อน
เหี้ยกูมันเละแล้ว
ลิงก็ตอบไปแล้วด้วย
เออลิงไปแล้ว
แต่อันนี้อันนี้โอเคอยู่ในเกณฑ์ง่ายแต่ว่าไอ้ที่บอมอะเละไปแล้ว
มันไม่รู้สึกเลย
มันเป็นสัตว์เป็นสัตว์
แมวแบบ
แมวไปแล้วไม่ใช่เหรอวะอ๋อไม่ใช่นี่หว่า
แมวไม่มีตอบว่าอะไรนะ
แมว
ผีเสื้อ
อ่ะมึงดูต้นฉบับอ่ะเอาไปดู
ตอบ
ต้นฉบับ
มีมานี่ตรงตรงตรงไปเลย
อันนี้ตรงเป๊ะเป็นภาพเดียวที่ตรงแบบตรง
อันที่สองนี่อะไรลายเซ็นเหรอ
ไอ้เหี้ยเธอละคอมาวะเนี่ย
ลายเซ็นลายเซ็น
อย่าง
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้โยนเกม
คนกำลังรอกลางปีก
ก็คือทีมนี้คือ
เชิญรับผลงานกลับบ้านครับ
ไม่ได้คะแนนนะคะ
คาเกมไม่ได้
รู้รู้เลยว่าสามคนนี้ skill ศิลปะไม่ได้ตั้งใจเรียนใช่ไหมตอนเด็กอ่ะ
พอดีติดรอครับตัวที
แล้วให้แยกกันบ้าง
ติดรอเลยงั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนทีมเป็นทีมต่อไปเลยครับผมไปมาตอนนี้คืออยู่ในรอบของทีมที่สองมาแล้วทุกคนไป รูปแรก
เริ่มละ
เดี๋ยวไอ้เคสกดแรง
เขียนยังกูยังไม่รู้สึกเลยเร็วมันสิบห้าวิ
เหลือห้าวินาทีครับผม
สี่สามสอง
หนึ่งหมดเวลา
อะไรเลยกูไม่รู้กูไม่รู้สึกอะไรเลยกูจับไม่ได้เลยว่าไปทางไหน
ตอบว่า
ตอบว่า
แมวเหรอ มันมีหูอ่ะ
ตอบว่าอะไร
แมวแล้วกูว่าไปเรื่อย
ใช่
แมวอีกแล้วเหรออ่ะ
คำตอบก็คือ
สิงโตนี่นี่
ขอดูต้นฉบับหน่อยครับ
เอาของ
คนแรกคนแรก
เดี๋ยวว่ากูตามไม่ทันเลย
โอเค ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้
detail เยอะจัด
อันนี้คือ Daredevil
ทำไมตาบอดอ่ะ
รอบที่สองมา
ธนาคาร ทุกที่เลย
เหลือเวลาอีกห้าวินาทีครับ อ่าหมดเวลาครับผม
หมดเวลา
วางปากกาครับ
ตัวใหญ่ไหมนะ
วางวางเอ๊ะว่าเป็นตัวอะไร
หมูเหรอ อูดอูด
อ่ะงั้นเรามาขอดูจากเติ้ลก่อนดีกว่ามา
ไม่เฉลยใช่ไหม
นี่นะนี่นะ ของอาร์นะ นี่ โคตรดี โอเค
อันนี้มาทางเดียวกันหมดเลยนะ
เอออันนี้มาทางเดียวกันหมดเลยนะอ่ะเฉลยคืออะไรครับ
หมู
ทีมนี้ได้ไปหนึ่งคะแนน
เย้
ในที่สุด
รอบต่อไปนะ
รอบที่สาม
เหลือกี่วิครับ
ห้าวิครับผม
สี่สามสองหนึ่งศูนย์หมดเวลาครับผม
วางปากกาเลยครับ
วางเลยให้ไว
กระจูชินจัง
ใช่ไม่ใช่
ไหนไหนไหน โอ้โหเหี้ยกระจูชินจังด้วย
ได้มาเปิดสามเลย เดี๋ยวไป
ตอบตอบ
นี่กระจูชินจังหมดเลยเนี่ย
ตอบว่า
กระจูชินจัง
โอเค
เป็นช้าง อ่ะกูช้างตัวผู้ไว้ด้วย
เอออินเสิร์ตกล้องนี้ก็ได้จะได้ไม่ต้องหยิบไปใกล้
โอเคงานคำตอบของข้อนี้คือ
ๆ
ได้ไปอีกหนึ่งคะแนน
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
รอบที่สี่เริ่มเลย
โย
ว่าไง
อุ้ย
เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์หมดเวลาครับหยุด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 เลย หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลย stop เลย
กูไม่รู้ กูไม่รู้
stop เลย stop เลย เดี๋ยวนะ
ขอโทษ
insert ครับ insert insert มานี่มานี่มานี่มึงดูนี่นะ
อะไรอ่ะ
เหี้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
อ่า
ตอบตอบ
เดี๋ยวครับผมผมขออนุญาตนะขอดูต้นฉบับจริงๆหน่อยเป็นยังไง
อะไรกับมึงได้บ้าง
โอเค อ่ะ
เหมือนอยู่ขายอยู่รูป
ต่อไปนะเดี๋ยวพี่จะบอกว่ามันเพี้ยนมาจากใครอ่ะ อ่ะ อันนี้ยังถือว่าอันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่
อ่ะ
เริ่มเริ่มคนสองก็เพี้ยนแล้วพี่
อ่า มาจากไอ้เคสนะครับทุกคนดูนะ และดู อันนี้ของเติ้ลนะ
ไดโนเสาร์
อ่ะดู ที่เหมือนตะเกียงจินนี่ตะเกียงพิเศษแบบอลาดินอ่ะ
ตอบเลยฮะ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
ไปตอบ
จิงจิงโจ้หรือเปล่า
อะไรนะ
จิงโจ้
เป็นคำตอบที่ถูกครั
จากเนี้ยนะมันมันมันวาดแล้วมันมีเขาโครงไงมันยังสามารถดูเป็นจิงโจ้ได้
ไปใหญ่
อันนี้โคตรเก่งอ่ะจากอะไร
รอบสุดท้ายเริ่ม
วาดแล้ว
มันมันรีบอ่ะมันรีบร้อนแล้วอ่ะ
ไม่ได้ต้องรีบนะเพชรถึงตอบไม่ได้ก็ชนะอยู่ดีครับ
ห้าวิสุดท้ายสี่สามสองหนึ่งศูนย์หมดเวลาวางวางวาง stop เลย stop เลย stop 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 มาเอาของเอาของเค้กก่อนเลย
เอาเค้กไปด้วย
โคตรประจานการวาดรูป
ตัวอะไรครับเนี่ยตัวอะไรครับเนี่ย
ครับค่านะ
อ่ะมาของอาร์ม
หนักเลยหนัก
หนักเลยหนักเลย
อันนี้ต้นแบบต้นแบบครับส่งต่อ
อ่าอ่ะขอดูต้นฉบับหน่อยมาโอเค
ไม่แต่มันมีเขาโครงนะ
แต่เขาคงมัน
ตามบีบ
เขาคงมันมาพังที่ไออาร์มไงประเด็นอะ
ตามบีบเลยเนี่ยแมวตาเหลือกไง
เอาเค้ก
โอเค
วิเคราะห์จากจินตนาการตัวเอง
มึงใช้จินตนาการเลยเหรอ
ไม่รู้มันวาดอะไร
อ่ะเค้กคิดว่าเป็นอะไรยังไงบ้างในความคิดเลย
จากภาพที่วาดอะนะอันเนี้ยกลม
อ่ะถูกครับ
ตัวไหนตาสี่เหลี่ยม
ๆกลมๆค่ะเดาเดาแล้วกันนะไม่น่าจะเห็นตาดำๆใช่ไหม
ครับผม
อ่า
แอบหรือว่า
มีสัตว์เดียวที่เป็นเอกลักษณ์
เราแหละนอนน้อย
ใช่ขอตอบว่า
แต่ก็แต่ตามข้าวใช่ไหม
ขอตอบว่าแพนด้า
แพนด้า
อ่ะเฉลย
ถูกครับ
ก็คือ
ได้ไงวะ
ทีมนี้เป็นทีมที่ชนะแล้ว
แล้วเรา
แมวตาเหลือกเลย
มันก็คล้ายอยู่นะ
ใช่เนี่ยนะกูกลมๆเนี่ย
สามลูกโชว์โชว์โชว์ดิพร้อมกันสามลูกดิ
กลมๆนี่คือเป็นตัว keyword ให้เขาได้เลยนะครับ
โอ้โห
ดูดูได้เลยนะว่า skill ใครแบบ
ตัวตรงกลางไปไหนตัวตรงกลางไปไหน
ตรงกลางนี่คือวิวัฒนาการแล้วแล้วมันเป็นตัวนี้
แล้วก็กลับไปวิทยาการแบบเดิม
ใช่ใช่ตัวนี้คือยีน
ก็คือเล่นเกมเนี้ยมันบ่งบอกถึงถึง skill ศิลปะ
ใช่
แต่ละคนได้เลยนะว่าเป็นเป็นยังไงเนี่ย
จี
สรุปนะครับในเกมทั้งหมดนะก็คือทีมที่ชนะเป็นทีมของอา
มีการปอยกระดาษใด
สำหรับเกมในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยไว้ด้วยนะว่าอยากให้ทำอะไรนะอ่ะมาที่สี่และเปียเองสวัสดีครับไป
พุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอฉันไม่รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเขียน